เริ่มย่างก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปหาที่คลายร้อนใกล้กรุง เที่ยวโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีกันครับ อยู่กันที่สะพานแพโฮมสเตย์ค่าบริการท่านละ 1,500 บาท อาหารบุฟเฟ่ต์2มื้อ มื้อเย็นและมื้อเช้า รวมมิกเซอร์ ล่องแพดูเหยี่ยว เที่ยวธรรมชาติ 4 ท่านขึ้นไป มาที่นี่แล้วได้อะไรบ้าง ตามพวกเราบิ๊กแมพรีวิวมาเลยครับ โฮมสเตย์เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้ว เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านเป็นหลัง ยื่นออกมาริมสระน้ำ แต่ละห้องจุคนได้ประมาณ 4-12 ท่าน ค่าบริการท่านละ 1,500 บาท ทุกวันไม่เว้นวันหยุดครับ รับตั้งแต่ 4 ท่านขึ้นไป รับคนได้สูงสุด 50 ท่านกันเลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่เช็คอินที่บ่าย 2ครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่นี่ไม่ได้มีบริการอาหารเที่ยงให้รับประทาน เพราะฉะนั้นทานกันเข้ามาก่อนเลยนะครับ หลังจากเช็คอินแล้วก็ไปเซลฟี่ถ่ายรูปสวยๆกับมุมต่างๆของโฮมสเตย์หรือจะลงเล่นน้ำในสระน้ำก็เข้าทีครับ จากนั้นบ่าย 2 โมงครึ่งเราจะไปล่องแพเปียกท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ต้นโกงกางสองฟากฝั่งของป่าชายเลนแห่งนี้ ชมเหยี่ยวแดงเอาเท้าแช่น้ำเย็นๆจิบเครื่องดื่มพลางๆก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานได้ขึ้นมาบ้างแล้วครับ จากนั้นกลับมาถึงโฮมสเตย์ประมาณ 5 โมงเย็น หลายท่านอาจจะเล่นเครื่องเล่นและเล่นน้ำกันต่อ หรืออาจจะอาบน้ำพักผ่อนก็ตามอัธยาศัยครับ เราจะมาเจอกันอีกทีตอน 6 โมงเย็น ช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วละครับ <laughs> อาหารมื้อพิเศษนานๆทานกันที บุฟเฟ่ไม่อั้น กุ้งตัวใหญ่ๆ ปูตัวใหญ่ๆ อาหารทะเลน้อยใหญ่มากมาย เรียงรายดารดาเต็มไปหมด จนเลือกรับประทานไม่ถูกกันเลยเลยครับ ย้ำนะครับ บุฟเฟ่หมดแล้วขอใหม่ได้ แต่ไม่ให้สั่งสต็อกนะครับ <laughs> สั่งได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม แต่มิกเซอร์ได้ตลอดทั้งคืนครับ มีคาราโอเกะด้วยนะ และจะยุติการใช้เสียงตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป แต่จะไปดื่มต่อที่ห้องก็ได้ ยกเว้นอาหารนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาก็มีบุฟเฟ่อาหารเช้าตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึง 9 โมง และเช็คเอาท์ก่อนเที่ยง 1,500 ได้แบบนี้ ราคาเย้ายวนใจกันเหลือเกินครับ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมแชร์ออกไปแท็กชาวกวนแล้วมากันเยอะๆนะครับเจ้าของโฮมสเตย์ใจดีดูแลทั่วถึงเตรียมหอบเอาความประทับใจกลับบ้านไปได้เลยครับสนใจอยากมาติดต่อที่ไหนได้บ้างโทรเลยครับ096 883 5840 คุณดำ 080 090 8029 คุณโบ หรือ Facebook Fanpage สะพานแพโฮมสเตย์จันทบุรี เปิดให้บริการทุกวันครับ แล้วมากันเยอะๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บิ๊กแมปรีวิ